หลายๆท่านเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะระบบไฟบ้านเราเนี่ยมันเป็น1เฟสหรือ3เฟสแล้วก็มิเตอร์แต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะครับก็อธิบายกันไปนะครับวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าไฟบ้านเราเนี่ยกี่เฟสดูยังไงนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับโดนจากช่อง Captain DIY ครับ หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งระบบ Solarcell มาเนี่ยก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะสนใจจะติดตั้ง Solarcell แล้วก็ inbox มาหรือโทรมาถามผมนะฮะเยอะมากเลยแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะระบบไฟบ้านเราเนี่ยมันเป็น1เฟสหรือ3เฟสแล้วก็ มิเตอร์แต่ละชนิดมันเป็นยังไงอธิบายกันไปนะครับวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าไฟบ้านเราเนี่ยมันกี่เฟสดูยังไงนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเรารู้ตั้งแต่ตอนที่เราเข้าอยู่บ้านติดตั้งเนี่ยนะครับเราก็อาจจะถามที่รับเหมาสร้างบ้านนะครับหรือทางโครงการที่เป็นบ้านจัดสรรนะครับส่วนใหญ่แล้วบ้านจัดสรรนี่ก็จะเป็น1เฟสส่วนจะเป็นมิเตอร์เท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องไปดูที่มิเตอร์นะครับแต่ถ้าไม่รู้จริงๆให้เราไปทำการดูที่มิเตอร์หน้าบ้านเราได้เลยรู้เลยว่าจะเป็น1เฟสหรือ3เฟสแล้วก็จะรู้ด้วยว่าเป็นมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปโหลดในครั้งต่อไปนะครับเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่า พื้นฐานนะครับของไฟที่เข้ามาที่บ้านเราเนี่ยเป็นยังไงโดยปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปเลยนะครับไฟที่มาจากของการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคหรือนครหลวงก็ตามมันจะเข้ามาเป็น3เฟสอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะ
ซึ่งในจากภาพที่เห็นนะครับจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยด้านบนนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 4 สายนะ มันก็จะเป็น L1 L2 L3 แล้วก็มี neutral นะครับแล้วก็จะแยกเข้ามา ทีนี้ถ้าเป็น 1 เฟสเนี่ยมันจะเข้ามาแค่ 2 เส้นนะครับจะเป็นลาย1หรือลาย2หรือลาย3สัก 1 เส้นนะครับมาจับคู่กับ neutral แล้วก็เข้าไปที่มิเตอร์นะฮะแล้วก็จะออกมาเป็นลาย นั้นๆกับ neutral ออกมาก็จะเป็นไฟ 1 เฟสนะครับอันนี้ก็จะเป็น 1 เฟสปกตินะ แล้วนอกจากที่เป็นมิเตอร์ดิจานหมุนแล้วนะครับมันยังจะมีมิเตอร์ดิจิตอลหรือที่เราเรียกว่ามิเตอร์ TOU ด้วยนะฮะก็คืออันเนี้ยจะเป็น time of use ก็คือกลางคืนเนี่ยตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับจนถึง 9 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ยจะคิดในอัตรา rate ประมาณ2บาท60 สตางค์นะครับส่วนถ้าเป็นในช่วงหลัง 9 โมงนะครับจนถึง 4 ทุ่มนะ จะเป็นในอัตราที่แพงกว่าปกติก็คือจะประมาณ 5 บาทเกือบเกือบ6 บาทเลยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ของการไฟฟ้านะก็จะอยู่ประมาณ5บาท70 5บาท60 ประมาณนี้นะครับจะเป็นดิจิตอลนะครับเป็นมิเตอร์ดิจิตอล สำหรับในส่วนของระบบไฟฟ้า 1 เฟสเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะมันก็จะเข้ามา 2 สายนะครับเป็น L ก็คือเป็นสายลายที่มีไฟนะครับ แล้วก็เป็นสาย neutral ก็เข้ามาเชื่อมต่อกับตัวมิเตอร์นะครับ เส้นที่ไม่มีไฟเราเรียกว่า neutral นะครับ หรือสายศูนย์นั่นแหละ เขียนแทนด้วยตัวอักษร N เนาะ แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นกระแสสลับ มันก็จะสลับกันมีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจว่ามันไม่มีไฟนะครับ การทดสอบก็ใช้ไขควงวัดไฟเนี่ยแตะเข้าไปนะ ถ้าเส้นไหนมีไฟมันก็จะขึ้นนะครับ แล้วในความเป็นจริงถ้าเราต่อสายถูกเนี่ยสาย neutral ก็จะต้องไม่มีไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็แรงดันของ 1 เฟสก็จะมีขนาด 220 โวลต์ คราวนี้เรามาดูในระบบ 3 เฟสกันนะครับ ระบบ 3 เฟสเนี่ยจะมีไฟอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นลายเนี่ย3เส้น แล้วก็ neutral 1 เส้นนะครับ รวมกันเนี่ยก็จะเข้ามาที่ตัวมิเตอร์เนี่ย4เส้น ซึ่งไฟ 3 เฟสเนี่ยสามารถต่อใช้งานกับระบบไฟฟ้า 1 เฟสได้ แต่ว่าจะต้องเลือกเฟสใดเฟสหนึ่งกับ neutral อีกเส้นหนึ่งนะฮะ แล้วเราจะต้องมีการ balance เฟสให้แต่ละเฟสในบ้านเนี่ยเท่ากันด้วย แล้วแรงดันระหว่างสายเฟสใดเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับกับสาย neutral เนี่ยจะมีค่า 220 แต่ถ้าเราวัดสายลายด้วยกันนะครับ คู่กันเนี่ยมันจะมีไฟ 380 โวลต์นะครับ ระบบนี้เราก็เลยเรียกว่าเป็นระบบ 3 เฟสนั่นเองนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆจะเข้า 4 สายแล้วก็ออก 4 สายนะครับ ข้อดีของระบบนี้ก็คือสามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้มากกว่า 1 เฟสนะ แล้วก็สามารถที่จะให้แรงดันไฟฟ้าได้สูงนะครับ เหมาะกับอาคารพาณิชย์โรงงานอุตสาหกรรมหรือบ้านที่ใช้ไฟเยอะๆ ซึ่งหลักๆแล้วนะฮะระบบไฟบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบก็คือ 1 เฟสกับ 3 เฟสนี่แหละ แล้ววิธีการที่เราจะมาดูว่ามิเตอร์บ้านเราเนี่ยเป็นกี่เฟสก็ง่ายๆเลยครับ เดินไปดูที่มิเตอร์มันจะเขียนไว้ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่ก็คือ 15/45 30/100 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูที่สายว่ามีถ้าเข้า 2 ออก 2 เป็น 1 เฟส ถ้าเข้า 4 ออก 4 ก็จะเป็น 3 เฟสนะฮะง่ายๆเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังแล้วว่าไฟฟ้า 1 เฟส 3 เฟสดูยังไง แล้วก็มิเตอร์ที่บ้านเรานะครับ ขนาดเท่าไหร่ดูยังไงเนี่ยนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะฮะแล้วถ้าใครสนใจนะครับ เรื่องระบบ Solarcell หรือสอบถามข้อมูลนะครับว่าจะติดดีไหมหรือติดขนาดเท่าไหร่ สามารถ inbox มาถามหรือว่า LINE มาถามได้ทาง LINE แอดเลยนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วย แล้ว เข้ามาร่วมเป็นกลุ่ม Facebook นะครับพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตกันนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราเลี้ยงกาแฟผมได้เลยที่ใต้ description ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ